ผมว่าคุณทอมต้องออกมากดโหมดเงียบอีกทีหนึ่งอ่ะมาได้ยินละ เห็นรอยเลือดปุ๊บเปิดตู้นู้น เฮ้ยไม่เปิดไอ้เหี้ย เฮ้ยไปเร็วเร็ว ไอ้เหี้ยของจริง
เอาละเออเรื่องความเนียนนะขอให้บอก
เฮ้ยได้ช็อตไฮไลท์เลยคุณทอม
ได้คอนเทนต์เฉย
อ้าวรอไง
รออะไร
จะเอาประตูนู้นอ่ะเอ้ย
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
มันอ่ะ
เอ้า
มึงเอากับทอม
ก็ค้างขบุญค้างขบุญ อีกนิดเดียวมันก็ถึงบุญละ
แล้ว
อีกนิดเดียวมันก็ถึงอีกนิดเดียวมันก็ถึงบุญนั่นไหนครับ
ยังว่ะประตูนี้ยังไม่เปิด
จะยิงขาดออกประตูเลยก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่ เอาออกประตูเลยมันน่าจะมาซ้ำแต้มแหละ ใครว่า
จะตีนอนเหรอมันก็ไม่ได้ใส่ ไอ้นี่มา แล้วทำไมมันถึงไม่แขวนใคร
มันดักอยู่หน้าประตูมันดักอยู่หน้าประตู มันเราจะเอะโยนอ่ะใครเข้ามาจะเอะเลย
โอ้ยเกียเนียนมากมั้งไอสัตว์
ขวามือเลยอ่ะ
มึงทำเพื่อเฮียอะไรวะ
เพื่อความตื่นเต้น
จะเอะไหน
เฮียเนียนมากมั้งไอสัตว์ไฟแดงมึงหล่าไปเลยเฮีย โอ้โหเลี้ยวตามเลยก๊อฟเป็นไง
แหมมานี้ไม่ชอบเลยอ่ะ น่าจะไม่ได้นะ ไม่ได้นะ นี่ไงบั๊กจริงด้วยมันบั๊กไงที่ผมบอกอ่ะ แล้วผมติดบนหัวมัน แล้วผมติดบนหัวมัน ดูนี่ผมติดบนหัว
เอ้าแล้วกูยังเปิดประตูอยู่เลยเมื่อกี้
แล้วผมลงไม่ได้ ไม่ได้
เรียบร้อย ไอ้ก๊อฟมันเบี่ยงมึงทิ้งไว้ก๊อฟเมื่อกี้เนี่ย
ผมเลยจะบอกไม่ได้ ดูดิทอง
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เหรอ
เนี่ยมันใช้มาเยอะแล้วมันจะบั๊กอ่ะ
เฮ้ยแล้วมันแล้ว
เหี้ยเกม
เกม
เนี่ย
เฮ้ยแล้วมันตีไม่ได้เหรอ
โอ้ผมไปสู้เขา
แล้วมันตีไม่ได้เหรอ
ตีได้ตีได้
ไม่มันพุ่งแล้วมันไม่ยอมตีอ่ะมันพุ่งตีไม่ได้เหรอ
ตีได้ไหมอ่ะเจ็บอยู่
เออ อ๋อตีได้ตีได้ตีได้
นั่นแหละ
เฮ้ยเกมเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
แล้วก็ผม ไม่ได้ทอง
เกมเหี้ยเกินอะเมื่อกี้
เกม
อะไรอะเปิดประตูอยู่ดีๆโดนแขวนเฉย
เกม
รอ
เลยอะ
แล้วไอ้ก๊อฟก็ค้างอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ต้องรอรอหมด เดี๋ยวเกม
โอ้ย ไอ้เหี้ยก็เสียเวลาเลยตอน ไอ้ก๊อฟมันเบี่ยงมึงทิ้งไงก๊อฟ ไอ้เหี้ยเกมโคตรเหี้ยเลย
อุ้มไปตีไปอ่ะ
แล้วคือหนึ่งคนทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยอยู่ตรงมือมันอย่างนั้นแหละ
นี่แหละที่ใช้ไม้พิเศษตันมันอ่ะแล้วมันจะปักอย่างนี้เลย
คือ
ไอ้อะ
คนหนึ่งเปิดประตูอยู่จู่ๆเดินไปอยู่เสาอีกคนหนึ่งอยู่บนไหล่โดยที่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
งงมาก
เนี่ยคุณอายวับไปโดนเศร้าเลย
งงมากเฟสสองแบบงงๆอะไรอะ
นี่เกมอย่างโง่เลย
อยู่ๆก็โดนแล้วมือเปิดประตูอยู่ด้วยนะเมื่อกี้ที่เปิดประตูได้ก็คือเปิดประตูอยู่ด้วยนะเมื่อกี้
ใช่
แล้วก็อยู่บนเขา อะไรวะ
บักบัก
พี่เอ็กซ์ผมได้ไฮไลท์ว่ะพี่เอ็กซ์
อ่ะ
ไฮไลท์เกมกากไอ้เหี้ย
อะไรเฮียอะไรอีกแล้ว
ตันไม้แล้วแบบว่าพี่อาไอโดนแขวนแทนอ่ะ
เปิดประตูอยู่ว้าไปอยู่บนเสา
เออเปิดประตูอยู่วับไปอยู่บนเสาอ่ะ
ใช่แล้วผมจะเกาะหัวฆาตกร
ฆาตกรก็ทำอะไรไม่ได้ ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเรากลับประตูก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ายังเล่นกันอยู่เดี๋ยวเราเข้ามาใหม่
สมเป็นเกมที่เรารัก
ให้พี่เอ็กซ์มาแทนผมแล้วผมจะไปเรียน
เอา
โอเคครับ
แล้วเหลือใครมั่งอ่ะ
ไอ้ก๊อฟจะไปกินยาปะเนี่ย
เหลือกันตามเนี่ยกำลังกินอยู่
เอาสรุปไม่ไปนอนหรอ
ไม่ได้หนอนแค่กินยาเฉย
อ๋อ แล้วกูก็ต้องรอมึงหลอดหมดใช่ไหมเนี่ยถึงจะ
เอ้า รอหมดจะไม่ตายกูลองออกเกมให้มันนี่
<laughs> อ้าว ได้เหรอ
ใช่เหรอไม่ตายเหรอ
เออกูบอกกูไม่ฟ้องเลย
โอ้โหเรียบร้อย
<laughs>
มึงก็บอกให้มันออกเกมแทนมึงเด็กครับฆาตกรอ่ะ
ไอ้เหี้ยตันไม้ทีเดียว
แล้วบอกไงอ่ะ
เหี้ยก็เหี้ยเลยแบบ
คือ ใครใครร้านทานกันเวลาจะออกให้
ไอ้เหี้ยเหี้ยนะไอ้สัตว์
ตัวพัง
เกมเหี้ยนะ อุ้ยโคตรเท่ วิ่งแบบ high speed เอ๊ะเดี๋ยว
เอาเป็นที่มันล้างมาประตู
พี่ได้กี่เกมแล้วนะหลังจากที่หนูยอมอ่ะ
มันต้อง
ช่วยด้วย
สาม
เป็นที่มันล้างมา
ก๊อฟดูตามประตูให้ลากไปลากไปลากไปเดี๋ยวตามประตูให้
30เหรอ
ล้มเลยครับล้มเลยล้มเลยแต่แรก
เร็ว
เออทำเรียกไปเดี๋ยวไปทำให้
กูลากมันให้กูลากมันให้กูลากมันให้ เปิดต้องเปิดแล้วต้องเปิดแล้วต้องเปิดแล้ว
เอาเลยเอาเลยรอแล้วรอแล้วรอแล้วเอาเลย
เปิดแล้วต้องเปิดแล้วต้องเปิดแล้ว ต้องเปิดแล้วต้องเปิดแล้วต้องเปิดแล้ว
ช่างเพื่อนช่างเพื่อนเอาเลย
เพื่อเอาประตูนู้นเพื่อเอาประตูนู้นเพื่อรอดเพื่อรอด อีเหี้ยนั่นทำอะไรอีเหี้ยนั่งบุญ อีเหี้ยนั่งมู โอ้อีสัตว์ มึงนี่ว่างจริงๆเลย อีแล้วอีมูมึงสวยแล้ว มึงสวยแล้วอีมูมึงสวยแล้ว เรียบร้อย แล้วอีมูไม่เสร็จ แล้วไอ้เหี้ยเรื่องของหมูไม่เสร็จอ่ะ แล้วไอ้เหี้ยเรื่องของหมูไม่เสร็จไอ้สัส มึงก็เนียนนะ ไอ้เหี้ยมึงไม่มันไม่รู้ได้ไงว่ามึงอยู่นั่นวะ เหี้ยกูยังชอบเลย อะไรได้ตอนเนี้ย แล้วมึงทำอะไรได้เพื่อนตอนเนี้ยฮะ ปักดาบหลอกสเต็ปการเล่นตัวนี้หลักๆคือถ้าเราการปักการยกดาบให้โดนนะครับกับปักดาบหลอก นิสัยเซอร์ถ้าเขารู้ว่าเราปักดาบปุ๊บเขาจะเอาละฉีกละ นี่ไงเห็นไหมจะเป็นแบบนี้ กับบางจังหวะเราต้องปล่อยดาบจริงนะซึ่งเราก็ต้องดูจังหวะอีกทีหนึ่ง ไอ้ตีฟมันจะเนียนละ โอ้เนียนไม่ออกเลยตีฟ เนียนไม่ออกแล้วบอกเพื่อนจีจีว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยเลยกีตาร์กูดูล่าสุด <laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย
สวยแม่งเมื่อกี้ยืนนักอยู่นะเนี่ย กูเห็นเลยไฟแรงแล้วก็ดับไปไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอยู่ข้างบนนะสัตว์
เฮ้ยเปิดตู้ทำอะไรวะ
มันหากูในตู้มันหากูไม่เจอ <laughs> เจอสเต็ปเทพไอ้เหี้ยเจอสเต็ปเทพ
ไม่ใครเปิดไอ้เรื่อง
ฉาวะไอ้เหี้ย
ไม่ฮิว
ไอ้เหี้ยน่าเอาง้างมีดมาแต่บางลำพูนเลย
คุณทอมเล่นตรงไหนครับ อ๋อเห็นละ
เฮ้ย
ผมปั่นเครื่องบ้านใหญ่นะครับ
แล้วใครเขาฉายเหี้ยนะฉายข้างหูมัน
พอเด็ด
เอ้าเอ้าเอ้า
เฮ้ย แล้วทำไมนี่โดนแขวนน่ะ เฮ้ย
เอ้า
คุณทอม
ไอ้นี่อันนั้นโดนแขวน
เออโดนแขวนได้ไงอะ
ไอ้นี่แล้วผมก็ติดอยู่บนไหล่มัน
ดึงไม่ได้
ผมติดอยู่บนไหล่มันมันแขวนผมไม่ได้
ดึงไม่ได้ ดูดิคุณทอมดูเห็นปะ
เห็นผมเห็นแล้ว
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เกมอัปปีเหี้ย
เฮ้ย โอ้ my god
แล้วผมก็คือติดอยู่บนไหล่มันอ้าว คืออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยต้องไปเสาไหนวะเสาอื่นปะวะ อ๋อเสานี้เสานี้ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว เออดึงได้ดึงได้ปะวะได้
ไอ้เหี้ยแล้วไม่แล้วมันแขวนผมไม่ได้เหรอ อ่ะแล้วผมติดอยู่บนไหล่มันแล้วมันอุ้มสอง
เออ เฮ้ยแล้วมัน
เหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้มผม
แล้วนี่คือ
แล้วมันอุ้มผมกับคุณทอมพร้อมกันเลย
เอ้าแล้วคือผมติดอยู่บนไหล่มัน
เออ
เอ้า คืออะไรอ่ะ เกม ฮัลโหล
เหี้ย
เกมเหี้ย อ้าว จะต้นข้าวตัวน้อย
โบะ กูโดน
เอ้าพุ่งทะลุไม้ไอ้
ไม่โดน
เธอ จะดูมันดิ ดูดิเธอ ชอบทำหน้าทำตาต้นข้าว
ครับ
จู่ๆกูก็ได้เป็น killer วิ่งตาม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 ตูดวิ่งตามตูดเลยนะวิ่งตามตูดเลยไม่มีหลอกไฟอะไรเลย ตีกำแพงตีหน้าต่างมาหนึ่งที
เออ ไอ้เหี้ยได้เวลากูจุกมั่งนะไอ้สัตว์
มันจะพุ่งนะมันจะพุ่งมันพุ่งละ เอ้าไม่ถึงไม่ถึงไม่โดนไม่โดนเรียบร้อย
อุ้ยเกือบโดน
โดนห้าเครื่องออกเลยอย่างงี้สัตว์กู
เลย
spy เลยนี่มันทำกูงี้เหรอ ถ้ามาสี่คนเจอบังนี้ผมว่าอย่างน้อยก็แจ้งจุดให้เพื่อนได้นะพี่
เฮ้ยอีกคนเด็กจะบังกูไอ้เหี้ยมึงบังขวางกูไอ้ตัด กูสาวิ่งตั้งนานไอ้เหี้ย
ไม่ต้อง มาสี่หรอกครับเนี่ยมาสองก็แจ้งจุดให้เพื่อนได้นะดูดิ มันมาประตูขวาบน
ได้เลยครับผมจุกจนมันยับละมันยับละ ไอ้นี่มันน่าจะเข็ดกับผมละ
มันยืนนิ่งอยู่ตรงหน้าต่างประตูขวาบน ซึ่งไม่มีใครเลย
เอ้ยอยากรู้ว่าถ้าเกิดออกหมดแล้วคุณทอมจะอยู่ยังไงวะอยากรู้อะหรือว่ามันออกไม่ได้
ฮะ น่ากูกลัวจะเป็นแบบไอ้ก๊อฟไปดิที่แบบหลอดหมดแม่งก็ออกก็ต้องออกเกมเอาอะถึงจะจบอะ
อ๋อ
2,000 years later.
แบบตูดคุณทอมอ่ะ
ผมว่าไม่รู้ดิไม่รู้เหมือนกันนะ
เออ
เฮ้ยรอดหมดแล้วเว้ย อ้าว
เอาไม่ตายอีก
อ้าว
เอาเฮีย
แล้วคือกูไม่ตายแล้วคือเอ้า
เฮีย
แล้วคือกูไม่ตาย
What the fuck ต้องกดออกแล้วแหละเอ้ยเดี๋ยวรอมันกดออกคุณทอมไม่ต้องกดออกเออดูมัน เออวิ่งมึงวิ่งไปตรงประตูดิเออให้ตัวมันทะลุออกประตูอ่ะเออนั่นแหละ
เออมึงลองทำดิเพื่อกูจะรอดออกไป โอ้ไม่มีประโยชน์เลย
ไม่รอด
กูทำอะไรไม่ได้
ไอ้เหี้ย
<laughs> กูก็อยู่กับมึงเนี่ย มึงก็เห็นอยู่กูทำอะไรไม่ได้เนี่ย
เหี้ยเอ้ยคุณลองพับจอดิลองพับจอแล้วก็เข้ามาใหม่เผื่อมันหาย
เออ <laughs> ไม่ช่วยเลย
โอ้
สรุปคือกูต้องออกกูต้องยอมเสียแต้มเลือดกูอีก
ไม่คุณทำไม่ต้องกดให้
โอ้
killer มันกดเราจะไปเสียแต้มทำไม
มันไม่กดเลยดิ มันไม่ยอมกดอ่ะ
เอาไม่กดเราก็ไม่ต้องกด เดี๋ยวความอดทนมันก็หมดก่อน <laughs> นี่ไง
อ่ะกูตายแล้ว
มันกดออกยัง
ไม่ผมตายแล้ว
อ๋อโอเค
ไม่เพิ่งตายไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย What the fuck What the hell ฮะ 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 โอ้ Dead by Daylight เบิร์ดคำซีวาวเลยกู ฮะ ฮะ มึงตีปิง